สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย เชื่อว่าเพื่อนๆสายตกแต่งรถทั้งหลายคงจะรู้จักกับแบรนด์ Puig ซึ่งเป็นยี่ห้ออะไหล่ตกแต่งมอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากสเปน ซึ่งแบรนด์ Puig เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมแข่งระดับโลกอย่าง Repsol Honda ใน MotoGP รวมไปถึง Kawasaki Racing Team ในรายการ World Superbike ที่ผมต้องเกริ่นเช่นนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้มีแนวคิดในการออกแบบรถต้นแบบอย่าง Yamaha RD สามห้าศูนย์ Concept ที่เรียกได้ว่าเป็นการรื้อฟื้นคืนชีพ Yamaha RD สามห้าศูนย์ มอเตอร์ไซค์ในช่วงยุคปี แปดหก ของทางค่ายส้อมเสียง ซึ่งณเวลานั้นเป็นเครื่องยนต์ สอง จังหวะ สอง สูบ ให้กลายมาเป็นรถ Sport Heritage ไฟกลมยุคใหม่ คล้ายๆกับรถในตระกูล เอ็กซ์ เอส อาร์ ในปัจจุบันแต่การออกแบบรถนี้จะให้ธรรมดาก็คงไม่ได้ เพราะว่าทาง Puig เนี่ยได้นำเอาเส้นสายของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า รถ Naked จอมดุของทางค่ายเนี่ยครับ มาต่อยอด พร้อมทั้งยังจินตนาการไปอีกว่า RD สามห้าศูนย์ ใหม่เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะ สี่ สูบ ในพิกัด สามร้อยห้าสิบ ซีซี จากรายละเอียดของรูปลักษณ์นั้นเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าชุดไฟหน้ายังคงเอกลักษณ์ของไฟกลมเอาไว้แต่มันทำให้ล้ำยุคล้ำสมัยด้วยการใช้โคม แอล อี ดี ส่วนชุดถังน้ำมันที่ลากผ่านตัวเบาะยาวไปจนถึงด้านท้าย ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ RD สามห้าศูนย์ ในยุค แปดหก เอาไว้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีทางผมต้องขอย้ำเอาไว้อีกครั้งครับว่านี่เป็นไอเดียของทางแบรนด์ Puig ที่เขาคิดฝันเอาไว้ รถรุ่นที่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงในกลุ่ม Sport Heritage พิกัด Entry Bike นั่นก็คงเป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ สามร้อย มากกว่า เว้นแต่เพียงว่า Yamaha เนี่ยจะสนใจและนำไอเดียเนี่ยไปต่อยอด ซึ่งนั่นก็คงจะเข้าทาง Puig เลย เพราะว่าพวกเขาจะได้ทำของแต่งเตรียมรองรับเอาไว้ เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆสนใจรถในรูปแบบนี้ ผมแนะนำครับว่าใครที่ใช้ เอ็ม ที ศูนย์ สาม อยู่แล้ว สามารถนำ เอ็ม ที ศูนย์ สาม เนี่ยครับนำมาดัดแปลงตกแต่งให้มันเป็นรูปลักษณ์ไฟกลม ก็คงจะหล่อไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามเรากันด้วยนะครับ ทั้งในส่วนของ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ฝากกดไลค์ กด See First ติดดาวเอาไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ จากทั่วทุกมุมโลก ในขณะที่ YouTube Channel MotoRival นี้ ก็ขอฝากเพื่อนๆครับ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางเราครับ วันนี้ผมพล MotoRival ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ